ไปเบิ่งจักบาทได้บาทนะเอื้อนแล้ว พอด้านเด้อพี่น้องไอ้บ่รู้ว่าด้านหยัง เดี๋ยวใส่เกลือบก่อน เดี๋ยวมัน เอาไปขับขี่เลย สิเบิ่งไปขับขี่แม่นบ่
ครับผม
อ่า อันนี้เป็นด้านอิหยังครับเนี่ยถามเนี่ย
นักกวดขันวินัยจราจรนะครับ
จุดจุด จุดอิหยัง กว
กวดขันวินัยจราจร
ฮะ ขันวินัยจราจรเดี๋ยว มีมีเหตุหยังคือขอเบิ่งไปขับขี่
เป็นการตรวจสอบปกติครับเรื่องอาภาษีอาไปขี่ต่ออยู่
ฮะ ต่ออยู่บ่
แม่ครับ
อ๋อ เป็นเขตของเอียงเนี่ยเพราะจะว่าอุบล
ครับผม
ไม่ได้เอียงเขตของอำเภอใดเขตสนใดสพ
ข้างในครับ เอารถข้างในแล้ว
เครื่องในเดี๋ยวเบิ่งยังหน่อยกัน ว่าด่านประจบมันถูกต้องบ่ เดี๋ยวเด้อ เพิ่นบอกว่าจุดกวดขันวินัยจราจรพะนะพี่น้องเอาเดี๋ยวเบิ่งจักหน่อยก่อนว่า อันผู้ใดเป็นหัวหน้าด่านมื้อนี้
ช่วยได้ครับเชิญสุดได้
ฮะ บ่ เบิ่งจักหน่อยก่อน เครื่องในครับคุณผู้ชม เป็นถนนสาย ทางหลวงหมายเลขยี่สิบสาม สภ.เครื่องในว่างั้นจุดตรวจ กวดขันวินัยจราจร คำสั่ง การตั้งด่านตั้งจุดตรวจ ระเบียบคำสั่ง เขาว่าอย่างไรบ้าง เนี่ยครับ เป็นถนนสายสองซีนะพี่น้องที่มุ่งหน้าเขา จังหวัดยโสธร จุดกวดขันวินัยจราจรพะนะ เอากลวยมาตั้งมาว่าง มองหาความผิดของรถยนต์แต่ละคัน ป้ายระยะวางกลวยไม่น่าจะได้นะเนี่ย มีอยู่แค่นี้พี่น้องมีอยู่แค่นี้ ขออภัยในความไม่สะดวกนะ ป้ายมีอยู่แค่นี้ โอ้แดดฮ้อน ไปบ่ฮ้อนบ่ฮ้อนนะ ฮะ คือขยันแท้เนาะ เดี๋ยวนะให้เบิ่งป้ายกัน จับยังเนี่ยนี่ถามเนี่ย
ตามพรบจราจรพรบรถยนต์
พรบจราจรพรบรถยนต์พรบรถยนต์นี่มันเป็นของขนส่งบ่แม่นบ่
ครับ
ฮะ
ตำรวจจับได้
ตำรวจกับจับได้ให้กัน อันขอถามในหัวหน้าว่าหัวหน้าเอาอำนาจได้ยังเอากลวยเอาเอามาตั้งว่างกีดขวางทางนี่ใส่กฎหมายมาตราไหน
มันก็ได้มีกฎหมายแต่ก็คือตำรวจมีมีอำนาจ
ก็
ปฏิบัติในการป้องกันปราบปราม
มีบัตรตามป้องกันปราบปรามมีอำนาจสามารถเฮ็ดได้แม่นบ่
ได้ครับ
อ๋อ
คือด้านนี้ผมก็ได้รับอนุมัติจาก ผู้การ
แล้วผู้การ มีการขออนุญาตเรียบร้อย
การอนุมัติ
ผู้การอนุมัติ อันนี้ถามแน่หัวหน้าว่าตั้งจะม่วงหอดจะม่วงครับเนี่ย
ของเครื่องในสามโมงครึ่ง
สามโมงครึ่ง ตั้งตั้งสมือป่ะครับเนี่ย
ตั้งทุกวัน
ในในท่านเดี๋ยวขออนุญาตท่านเด้อขอขอในท่านพูดคุยดีก็อยากคุยน้ำนะ แบบว่าเขามีมีแบบแผนอย่างมีเหตุอย่างจังจังจะเป็นจังมาตั้งหมดนี้ครับ
ก็ไม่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 มีเหตุเราก็ตั้งเพื่อ
ไม่มีเหตุ เพื่อแนวใดครับ
ไอ้อะไรล่ะเกี่ยวกับ กวดขันวินัยจราจร
กวดขันวินัยจราจร
ป้องกันอุบัติเหตุคือรถถนนช่วงนี้
ครับ
เครื่องใน มันเกิดอุบัติเหตุบ่อยรถวิ่งเร็ว
ครับ รถวิ่งเร็วมีเกิดอุบัติเหตุหน่อยเพิ่นเพิ่นก็เลยเลยขออนุญาตมาตั้งจุดนี้
ครับ
อ๋อแล้วเรามีการปรับยุ่งนี่ป่ะครับเนี่ย
ไม่มีครับ
ว่ามี
เขามี มีปรับแบบเข้าระบบครับมี
ระบบ พี ที เอ็ม
พี ที เอ็ม ครับจะมี
อ๋อ
ถ้าถ้าคนมีแอปเราก็
ครับ
ถ้าคนมีแอป
อันหันหากล้องผมเนี่ย <laughs> เจ้าว่าดีผมจะก็น้ำ
เดี๋ยว
ท่านมงคล
ก็คือ
สอนชัยเนาะ
ก็คือถ้ามีแอป
ครับ
ต้องการปรับที่ตรงนี้
ครับ
เราก็อำนวยความสะดวกให้
ครับ
เงินไม่ได้เข้าตำรวจของคนไหนเงินจะเข้า สำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ครับครับ
ครับ
อืมก็คือว่า
คือเราก็ปรับผ่านแอปเหมือนของท่านไอเซเว่นเหมือนอะไร
เหมือนเซเว่นเหมือนแอปคือว่าระบบระบบระบบใหม่
คิว อาร์ code สำหรับ แอป ใช่
อืม
จะมีอยู่หนึ่งเครื่อง
มีอยู่หนึ่งเครื่อง
แต่ละโรงพัก
ครับ อันนี้ท่านเป็นหัวหน้าด่านท่านท่านผู้กองนะ
ก็คือ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตสอบถามสัมภาษณ์หน่อยครับท่านผู้กองครับ
วันนี้
อ่ะสวัสดีครับอ่าท่านผู้กองอย่างน้อยนี่หน่อยเดี๋ยวเดี๋ยวสมบัติอ่าแววศรีเนาะ
นี่ไม่เป็นไร ครับ
ท่านสมบัติแววศรี วันนี้ท่านนำกำลังทำผู้ใต้บังคับบัญชามาออก ตั้งด่านกวดขันวินัยจราจรนี้มีประเด็นไหนบ้างมีเหตุอะไรบ้างครับท่านที่เหตุจำเป็นอะไรที่ออกมาตั้งตรงนี้มีเหตุอะไร
อ๋อจุดจุดนี้จุดที่บ้านนาดูมีอุบัติเหตุบ่อยครั้งครับ
ครับ
มีผู้เสียชีวิตด้วย
ครับ
เราได้ไปกวดขันในจราจรนะครับ
อืม เช่นเหตุเหตุพื้นที่ของท่านรับผิดชอบใช่ไหม
ใช่ครับใช่
แล้วมีพี่น้องประชาชนเขาร้องเรียนมาไหม
ไม่มีครับ
ไม่มี
ครับ
เกี่ยวกับเรื่องอุบัติเหตุแล้วแล้วมันมีเหตุจำเป็นอะไรท่านตั้งแบบนี้
ก็กด
ออกมาตั้ง
บางคน ขับรถไม่เป็นก็อยากขึ้นมา
เขาเลยเป็น
ขับรถบนถนนก็มี
อ๋อ
มอเตอร์ไซค์ก็ไม่สวมใส่หมวกกันน็อกมา
ครับไม่บอกนะแล้วอย่างนี้ท่านมีมีการว่ากล่าวตักเตือนไหม
ใช่ใช่เรามีว่ากล่าวตักเตือนครั้งแรกนะครั้งสองเราถึงจะจับนะครับ
อ๋อ ครับ ครับครับโอ้ดีดีถ้าถ้าเป็นอย่างที่ท่านพูดก็ถือว่าดี
ครับ
แล้วระเบียบในการตั้งวางกลวยนี่ระยะทางที่วางกลวยตั้งออกแบบป้ายหยุดป้ายเตือนอยู่ตรงไหน
อ่า อ่าร้อยห้าสิบเมตรถึงจุดตรวจนะครับเออ
อ๋อร้อยห้าสิบเมตรถึงหยุดตรวจ
ครับผมใจ
แต่ผมมองดูว่ากลวยมันมีอยู่แค่นี้นะ
เยอะอยู่ครับเยอะอยู่ เยอะอยู่เยอะอยู่
แล้ววันนี้ ท่านที่ออกปฏิบัติหน้าที่มีมีกำลังกี่นายทั้งหมดวันนี้
มีสิบนายครับ
ยี่สิบนาย
สิบคนสิบสิบนาย
อ๋อสิบคนสิบนายเนาะอ๋อครับ
สิบนายครับ
แล้วแล้วแล้วอย่างเงี้ยมีตรวจเจอแบบว่ามีผู้ที่จะกระทำกระทำความผิดเยอะไหมเกี่ยวกับเรื่อง
ส่วนมากก็ ไม่ไปขี่
ไม่มีใบขับขี่
เออ
แล้วยังไม่มีใบขับขี่ท่านท่านเตือนไหมเนี่ยเรื่องไง
ไม่ไม่ไม่เรียนนะครับ
ไม่เตือน
อ๋อเพราะว่า
คือครับ
อายุ ยี่สิบสามสิบปีแล้วบางคนเฉยเมยไม่ไปกับขี่
ครับ
ขับรถได้ขับรถเป็นน่ะให้เขาขับรถเป็น
ครับ อื
<laughs> ขับรถเป็น
มครับครับครับ เออแต่แต่ถ้าสิ่งไหนที่ว่าเตือนได้ก็เตือน
ใช่ใช่ใช่
อืมแล้วอย่างนี้ท่านท่านตั้งตั้งทุกวันไหมครับหรือยังไงมีแผนมีแบบยังไงบ้าง
ก็แล้วแต่ถ้ามีภารกิจก็ไม่ตั้งครับ
ถ้ากิจก็ไม่ตั้ง
ใช่ครับ
ในเขตเขื่องในเรานี่เนาะ
ใช่ครับ
เขตพื้นที่เราเป็นเขตพื้นที่กว้างไหมเขต
กว้างครับไอ้สิบแปดตำบลร้อยแปดสามหมู่บ้าน
เขื่องในเนี่ย สิบแปดตำบลร้อยแปดสามหมู่บ้าน แล้วอย่างนี้
ระหว่างเส้นเส้นระหว่าง อุบลอุบลรอยต่ออุบลทางนี้ก็ยโสธร
ครับเข้ายโสธร แล้วแล้วอย่างนี้อย่างเนี้ยออกมาตั้งอย่างเงี้ยมี เหตุมีเจอเหตุอะไรที่ว่าจับที่ว่าเหตุ คล้ายๆกับว่า อาชญากรรมที่ว่าเกี่ยวกับเรื่องผิดกฎหมายร้ายแรงมีไหมเกี่ยวกับพวกยาเสพติดเสพติดมีไหม
เครื่องในก็ไม่ค่อยมีครับ
ไม่ค่อยมี
เป็นเพื่อสงบนี่
อืมเฉพาะเฉพาะ
ชาวบ้านก็ชาวบ้านก็ไม่เห็นไหมแต่หมวกกันน็อกมา ให้ความร่วมมือ
อืมครับ
สงบ
จริงๆจริงๆผมอยากจะให้ท่านแนะนำอย่างนี้นะอย่าว่างี้นะคือว่าอย่างอย่างชาวบ้านเราเนี่ยอย่างอย่างอย่างท่านท่านน่าจะดูออกเนาะ
อ่า ครับ ครับครับ
ถ้าอย่างเป็นคนบ้านๆอย่างเงี้ย เอออย่างคดีเล็กๆน้อยๆอย่างอ่าไม่สวมหมวกกันน็อกหรือว่าไม่ร้ายแรงเนาะท่านอาจจะว่ากล่าวตักเตือนได้หรือยังไงมีไหม
อืม อืม ได้ได้ได้ ได้ว่าเก่าอยู่ครับ
อืมเพราะว่าในคนในเขตพื้นที่คนทำมาหากินนะเนาะในเขตที่เราเรา
ใช่ครับใช่ใช่ครับ
เพราะว่าท่านน่าจะทราบดีเนาะเขตพื้นที่รับผิดชอบของท่านนะเนาะ
ใช่ ครับ
แล้วอย่างนี้มีพี่น้องแต่ละวันเนี่ยมีรถสัญจรผ่านไปมาเส้นเส้นเส้นนี้เยอะไหมมากไหม
เยอะครับเยอะมากมากเพราะว่ามันรอยต่อระหว่างยโสธรถึงอุบลราชธานี
เยอะ อืมครับ
ถนนเชื่อมถนนเที่ยงสนิท
ถนนเชื่อมต่อ
ใช่ครับ
อ๋อครับ ต้องมีแผนต้องมีการขออนุญาตไหมเนี่ย
มีครับมีคำสั่งจากผู้บังคับการครับผู้บังคับ
ผู้บังคับการให้ให้มาตั้งว่างั้นเถอะ
อ่า ใช่ครับเก้าเก้าโมงครึ่งถึงสิบเอ็ดโมง
ถึงสิบเอ็ดโมง แล้วแล้วอย่างนี้สมมติว่าเดือนหนึ่งเนี่ยมีมีการออกมาตั้งจุดตรวจอย่างนี้ประมาณกี่วันนะท่าน
มัน
ไม่ต้องบอกเวลาก็ได้
เออไม่ตกเวลา
ครับ
ที่จริงคำสั่งผู้การออกให้ทุกวันนะครับ
ออกให้ทุกวัน
เออใช่ครับแต่เราก็มีภารกิจบางครั้งก็เออมีไอ้
มันมัน มัน
ขบวนอะไรอ่า
เอาถามตรงไปตรงมามันมันทำได้เลยท่านว่าออกให้ทุกวันเนี่ยทำได้เลยมีเหตุจำเป็นขนาดเลยเหรอที่ต้องมาออกออกมากวดขันวินัยจราจรเนี่ย
ได้ได้ได้ ไม่ ไม่มันเป็นเป็นคำสั่งของผู้บังคับการควบคุมผู้ปฏิบัติงาน
ครับ
อ่าไม่ใช่ว่าทำโดยพระราช ไอ้ทำโดยอำเภอใจไม่ได้ต้องคำสั่งผู้บังคับการ ออกคำสั่งจะตั้งจุดตรวจ
ไอ้คำคำสั่งคำสั่งนี้ประชาชนพอพอทราบมาท่านถ้าสมมติว่าคำสั่งบอกว่าสามารถตั้งได้ทุกวันเนี่ยแต่ถ้าประชามุมมองของประชาชนเนี่ยมันจะเป็นการทำยอดใบสั่งหรือเปล่าท่านอันนี้ทำตรงไปตรงมาเนาะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ คำสั่งไว้เฉย
ทำอย่างเฉยๆ
คำสั่งไว้เฉยเพื่อเพื่อเพื่อป้องกันรองรองรับผู้ปฏิบัติงานนะ
อืม อืม
ไม่ใช่ว่าเออบางคน
ไม่ไม่มีการไม่มีไม่มีคำว่าต้องการทำยอดใบสั่งนะมีมีคำสั่งไหม
ไม่มียอด ไม่มีไม่มีครับไม่มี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 
มีคำสั่งไหมแต่ละสภสท้องที่เนี่ยว่าต้องทำยอดใบสั่งเดือนละเท่านั้นเท่านี้มีไหมฮะ
ไม่มีนะครับ
ไม่มีนะ
จุดตรงไหนไม่มีครับ
ตามที่เป็นข่าวข่าวข่าวนี่ไม่มีนะ
ไม่มีไม่มีครับ
อ๋อ
ก็สบายใจนะ
อ่าครับ
ประชาชนก็สวมหมวกกันน็อกใหม่ไหมสบายใจแล้วก็เขาเขาทำงานก็สบายใจนะ
ครับ อืมครับอืมคือลักษณะคล้ายๆกับว่าไม่ไม่ได้เรียกทุกคันว่ากันเถอะ
ไม่ไม่ไม่กระทบอะไร เออก็ดู
คือคือดูลักษณะว่าถ้าคันไหนผิดสังเกตถึงจะเรียก
ใช่
อืม แล้วอย่างนี้
ส่วนมากตำรวจ
ครับ
เรื่องมากตำรวจเป็นตำรวจในพื้นที่
ในพื้นที่อ๋อครับครับ
โชคดีเลยเห็นไหมเขาก็รู้จักกันแทบทุกคนเลย
อืม
คล้ายๆผมก็ พื้นที่ผมเหมือนกัน
ครับครับ
ผมรู้จักคนนะว่ากล่าวไปที่เห็นเนี่ย
ครับ
เด็กน้อยก็แต่ก่อนว่ากล่าวตรงนี้มันมาได้ไหม
อืม
เห็นไหมพอเสียงก็ต้องมาเราเห็นดีไหมเออปลอดภัยด้วย
ครับ อืมเออถือถือถือว่าดีนะท่านถ้าอย่างเงี้ยบางผมเห็นบางบางท้องที่
เออทำได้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 
บางสภเนี่ยคือคือขนาดสวมใส่หมวกกันน็อก ยังไงก็เรียกคือไม่ยังไม่พบเห็นความผิดนี่ก็ยังเรียก
อืมได้ได้
อย่างอย่างของท่านอย่างเงี้ยผมผมมองดูแล้วเนี่ยอย่างอย่างอย่างที่ท่านพูดเนี่ย
ที่ว่าใส่หมวก อ่า
อย่างที่ท่านให้ข้อมูลเนี่ยผมผมถือว่าเป็นสิ่งที่ดี
สวมหมวกมา ได้ได้ ได้ได้ได้
นี่เห็นไหม
อ่า
เนี่ยถือว่าดีนะอันนี้อันนี้ต้องขอชมชมเชยท่านนะเนี่ย
เออ ต้องต้องอ่าต้อง
เนี่ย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 
ต้องว่ากล่าวคนคนคนซ้อนต้องใส่ด้วยต่อไปอ่าเห็นไหม
อ่า เนี่ยเนี่ย นี่ผมเพิ่งเคยเห็นนะเนี่ยส่วนมากอันนี้ผมยกตัวอย่างนะที่ผมเคยเห็นมาที่ที่จังหวัดอุบลนะ
ครับครับ ครับครับ ครับครับ
เนี่ยถ้าถ้าเจออย่างเงี้ยไม่สวมใส่หมวกกันน็อกเงี้ย
อืม
จะเรียกทันทีโดนใบสั่งทันที
ไม่ได้ได้ได้ต้องต้องว่ากล่าวครับ
ไม่มีคำว่าเตือน แต่ของท่านเนี่ยท่านสมบัติเนี่ยแววศรีนี่นะท่านผู้กองนี่นะ
อ่า ครับผม
ถือว่าโอเคนะถือว่าอารมณ์มารวย
ใช่ครับ
คือว่าความผิดเล็กน้อยเนี่ยท่านว่ากล่าวตักเตือนเป็นสิ่งที่ดีนะสำหรับพ่อแม่พี่น้องประชาชนเนี่ย
ครับครับ อืม
คือเขาขับรถผ่านไปมานี่จะได้อุ่นใจว่าเออตำรวจที่นี่สภ.เขื่องในใช่ไหมท่าน
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับอุบลครับผม
เป็นมิตรกับประชาชนจริงๆ
ใช่ครับใช่
ข้อหาไม่ร้ายแรงท่านก็จะว่ากล่าวตักเตือน
ใช่ครับ
นอกจากว่าเหตุสุดวิสัยจริงๆมันร้ายแรงจริงๆถึงจะออกไปสั่ง
ครับ
แล้วก็ไม่มีการปรับที่นี่
ใช่ครับ
แล้วก็ทำถูกต้องตามระบบระเบียบคำสั่งของ สำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ใช่ครับ
คือเป็นใบสั่งรุ่นใหม่
ใช่ครับ
ระบบ พี ดี เอ็ม
ใช่ใช่
เลขของท่านมีไหมครับที่ว่าไอ้ระบบ พี ดี เอ็ม ไอ้ที่ว่า
ไม่ผมผมเป็นผมหัวหน้าจุดตรวจที่จะห่วง
อ๋อหัวหน้าจุดตรวจคือผู้ที่ออกใบสั่งก็คือผู้ใต้บังคับบัญชา
ใช่ไหมเห็นไหมชาวบ้านใส่หมวกกันน็อกมาเห็นไหมดีได้ผลไหม
อ๋อ
เราว่ากล่าวก่อนเลย
อันนี้คือ
ที่หลัง
ที่เป็น
ที่หลังคนซ้อนใส่ได้ไหมครับ
นี่นี่นี่ท่านเตือนเตือน
ที่หลังคนซ้อนใส่ใส่เลยนะ
อันนี้เตือน
วันนี้ว่ากล่าวนะเออ
ไอ้มึง
คนขับก็ใส่คนซ้อนก็ใส่นะ
เออนี่ อันนี้นี่ท่านผู้กองท่านเตือน
เออเตือนก่อนนะครับเนาะ
เออเตือน
โชคดีครับเออโชคดีครับโชคดีครับโชคดีครับ
เออเห็นไหมนี่นี่เป็นคนพื้นบ้าน คือคือเป็นสิ่งที่ดีท่านนะถ้าว่าอ่าอย่างอย่างเล็กๆน้อยๆอันนี้เป็นเป็นคนในพื้นที่เนาะท่านท่านน่าจะมองออกเนาะ เนี่ยคนไปไปทำไร่ทำนาไอ้อย่างเงี้ย
ทุ่งนาเขาก็อยู่ใกล้เลยก็บอก
อ๋อครับครับเออเพิ่งเพิ่งเคยเจอท่านนะผมเพิ่งผ่านไปมาหลายด่านหลายที่แล้วก็เพิ่งเจอด่านท่านนี่แหละ
โอเค หมวกกันน็อกเด้อหลังเด้อไปนาครับเดี๋ยวออกซ้ายก่อนครับซ้ายมาซ้ายมา
เออเห็นไหม เออเห็นไหม เนี่ย
ไปทุ่งนานาใกล้ๆครับทีหลังใส่หมวกกันน็อกก็ได้
ก็ สิ่งไหนที่เจ้าที่ตำรวจทำดีเราต้องชื่นชมเราต้องเผยแพร่แล้วก็นำเสนอ เพื่อเป็นบรรทัดฐานนะ
เนี่ยเดี๋ยวตำรวจจะว่ากล่าวก่อน
ครับ
ต้องต้องใส่ครับใกล้ใกล้ก็ต้องใส่หมวกกันน็อกอ่ะมันเห็นมัน
อืมต้องใส่ อืม เอ๊ะจริงๆเนี่ยรถพ่วงเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ใส่ก็ได้ไม่ใช่เหรอท่านคือว่ารถรถพ่วงเนี่ย
ใส่ใส่
มันมันไม่สามารถที่จะใช้ความเร็วได้ ได้มาก
ใส่หมวกกันน็อกต้องใส่หมวกกันน็อกที่จริงมันกฎหมายนะครับไม่เขากฎหมายไม่ให้พ่วงนะครับมอเตอร์ไซค์นี่
ต้องใส่หมวกกันน็อก ไม่รถพ่วงคือคือผมเข้าใจว่าแต่แต่ตามหลักแล้วรถพ่วงเนี่ยคือ ลักษณะเนี่ยรถมันมันไม่ได้ใช้ความเร็วสูงมากใช่ไหมฮะ
เร็วต้องใส่ครับหมวกกันน็อก
อืมต้องใส่
ว่ากล่าวนะว่ากล่าวไม่ได้ว่ากล่าวไม่เฉย
เออว่าเก่าแต่ก็ไม่เกี่ยวก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะ
เออไม่เป็นไร เออ ครับครับพี่
อืมครับครับก็คือ แล้วสุดท้ายนี่เดี๋ยวผมก็จะเดินทางต่อแล้วอากาศร้อนมากเลยท่านมีอย่างไรแนะนำให้พี่น้องประชาชนไหม
ก็ตำรวจคือประชาชนนะครับ <laughs> มีอะไรก็สอบถามเลยเออมีอะไรก็สอบถามเนาะ
ครับอ่าคือประชาชน ดีครับเป็นสิ่งที่ดี ครับนะมี
พูดกันเยอะพูดกันเยอะไม่ใช่ไม่พูดแต่ไลฟ์สดเราต้องพูดเยอะแบบพี่อ่ะสุดยอดนะ
ครับ อืมดีดีดีคือว่าเข้ามาสอบถามต้องให้ข้อมูลกระจ่างที่ชัดเจนว่าหนึ่งสองสามว่าการปฏิบัติหน้าที่
ใช่ครับ ได้ได้ อ่า
การเจอรถที่กระทำความผิดมีการลุ่มมารวยมีการว่ากล่าวตักเตือน
ใช่ ใช่ครับ
ถือว่าเป็นสิ่งที่ดี ประชาชนผ่านมาพบเห็น ก็จะได้อุ่นใจ
เออ
แต่ตามเอากันตามกฎหมายจริงนะท่านนะตามตามหลักแล้วเนี่ยการตั้งวางสิ่งของกีดขวางทางเนี่ย
อืม
คือคือประชาชนมองว่ามันมันเป็นการขัดต่อกฎหมายนะท่าน
ไม่ใช่
อย่างที่ว่าถึงว่าถึงว่าจะมีการขออนุญาตเนี่ยเป็นคำสั่ง
คำสั่งเออมีมีคำสั่งคำสั่งผู้บังคับการรองรับเราอยู่ว่า
อันอันนี้อันนี้เราเสนอข้อคิดหรือว่าเสนอข้อข้อชี้แนะเนาะ
ครับผม
ว่าการตั้งวางสิ่งของกีดขวางทางเนี่ยทางเดินรถเนี่ยมัน มันเป็นที่ท่านบอกว่ากวดขันวินัยจราจรนี่ ตามกฎหมายแล้วนี่เขาใช้กฎหมายมาตราไหนครับ
ไม่ มันไม่กั้นไม่ได้เลยนะผู้มันต้องผู้ปฏิบัติงานใช่ไหมถ้าไม่กั้นมันก็จะแซงแล้วก็
ครับ อืม
ชนผู้ปฏิบัติงานใช่ไหมกฎหมายเขาให้
ครับ
ไอ้อำนาจหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ตำรวจวางกลวยวางอะไรนะเพื่อความปลอดภัยของผู้ปฏิบัติงานเองนะ
ครับ อ๋อเพื่อความปลอดภัยของผู้ปฏิบัติงานเอง
เองนะ ใช่ครับใช่
อืม
มันก็ไป แบบนี้นะชะลอความเร็วด้วยแต่ก่อนอุบัติเหตุมันเยอะ
อืมจะรอความเร็วด้วย อ๋อ
ชาวบ้านก็ไปทุ่งนา ขับรถตัดไปตัดมาเห็นไหมชะลอความเร็ว
ครับ อืม
เชียงใหม่เยอะมากชาวบ้านเขาเขาดีใจด้วย
ไอ้อย่างนี้อย่างนี้เตือนไหมเนี่ยอย่างเงี้ย
ทีนี้เดี๋ยวต้องถามก่อนต้องถามดูใบขับขี่ก่อนนะ
น่าจะเตือน อืม จริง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 อย่างเงี้ยผมอันนี้ผมก็ไม่ได้สนับสนุนให้คนกระทำความผิดกฎหมายนะ
ครับครับ
คืออย่างคนทำมาหากินอย่างเงี้ยก็ก็ต้องเข้าใจนะท่านนะ
อืมอืมอืม ใช่ใช่ใช่คนนี้ไม่ผิดนะต้องไปดูดูใบขับขี่อย่างเดียว
ไอ้เนี่ย เข้าใจครับท่านอย่างอย่างเงี้ยบรรทุกอาจจะ
อืม
บางที
อืม
คนเขามีรถแค่คันเดียวเนี่ย
ธงแดง ครับครับใช่ใช่
คือการทำมาหากินบางทีเขาเขาก็ต้องจำเป็นบางทีมันต้องจำเป็นมีความจำเป็นอ่ะเนาะ
อืมครับครับ
ก็ต้องบรรทุกเยอะเป็นเรื่องธรรมดาแต่บางเขตบางพื้นที่จะไม่จะไม่มีการอารมณ์มารวย
อืม อืม โอ้ไม่ได้ไม่ได้ประชาชน
คือคือจ้องแต่จะเสียนใบสั่งอย่างเดียวทำยอดใบสั่งอย่างเดียว
โอ้ ไม่ได้
แต่แต่ฟังที่ท่านพูดแล้วก็ถือว่าโอเคนะสุดยอดแล้วนะ
อืม เขาอยู่ประชาชนเราก็ตำรวจตำรวจคือประชาชนนะครับด้วยกันนะเออ
อ่า ใช่ครับอันนี้ผมเข้าใจครับท่านครับเป็นเป็นสิ่งที่ดีเออ
มี มีความสุขเราก็ทำงานมีความสุขไหม
ครับ
สนุกกับการทำงานด้วย
อืมดีดีครับท่านคือถ้าพี่น้องประชาชนท่านใดได้รับฟังท่านสมบัติแววศรีแล้วตำรวจในเขตพื้นที่สภ.เขื่องในถ้าพี่น้องประชาชนได้รับรู้รับทราบเนี่ย
ทำงาน
ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีท่านจะเน้นเรื่องเรื่องเตือนก่อนเนี่ยเห็นไหม
แล้วก็สบายใจไหม
อ่าอย่างนี้สบายใจนี่ท่านก็ไม่จับนะเนี่ยอ่านี่เตือนเห็นไหมนี่คนพื้นที่
ไม่จับอ่าเห็นไหม เดี๋ยวข้างหลังก็จะ
อ่า
ว่ากล่าวว่าคนข้างหลังต้องต้องสวมหมวกกันน็อกด้วย
อืมอันนี้อันนี้ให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 ้ผู้ใต้บังคับบัญชาลูกน้องท่านว่ากล่าวตักเตือนเนี่ยอย่างนี้อย่างมอไซค์มาเงี้ย
ใช่ว่ากล่าว เห็นไหมเห็นไหมมันดีงี้นะเห็นไหมอุบัติเหตุเกิดมาก็เวลาอุบัติเหตุมันก็ลดน้อย
อืม ครับครับ
เป็นบาดเจ็บเล็กน้อยเห็นไหมไปสุดยอดเลยเห็นไหม
อืมเห็นไหมเออใส่สวมใส่หมวกกันน็อก
อ่ะนั่น นี่สาเหตุที่ทำ
ก็ฝากนะพี่น้องขับขี่ปลอดภัยต้องสวมใส่หมวกกันน็อกอย่างที่ท่านสมบัติท่านผู้กองสมบัติแววศรีนะฮะเป็นผู้บังคับบัญชาในจุดตรวจที่สภ.เขื่องในนะ
ครับผม
ท่านให้คำชี้แนะแนะนำเรื่องไหนที่มันไม่หนักหนาสาหัสท่านบอกว่าท่านว่ากล่าวตักเตือนนะ นี่ครับเป็นสิ่งที่ดีอันอันนั้นต้องออกไปสั่งเลยท่านทำไมทำไม
คนนั้นใบขับขี่ไม่มีไม่มีใบขับขี่ครับ
ไม่มีใบขับขี่
อายุยี่สิบกว่าปียังไม่มีใบขับขี่ไม่ได้นะ
อ๋อไอ้ไอ้นั้นไม่มี
สิบแปดปีต้องมีใบขับขี่แล้วเห็นไหมขับรถต้องมีใบขับขี่ฮะเห็นไหม
อ๋อ อันนั้นไม่มีใบขับขี่ก็
อายุยี่อายุยี่สิบปีแล้ว
ก็ ครับครับก็ว่าก็ว่ากันไป
<laughs> ปกติรถยนต์ต้องสิบแปดปีต้องทำใบขับขี่แล้วอืม
คือคือการการที่ท่านให้สัมภาษณ์เนี่ยผมผมอยากจะให้ท่านปฏิบัติตามตามคำปฏิบัติอย่างที่ท่านพูดออกหน้าไลฟ์สดเนี่ย
อืม ครับผม ครับผม
ไม่ว่าจะเป็นเบื้องหลังการถ่ายทำก็ดี ที่ผมผ่านมาพบเจอหรือว่าพี่น้องประชาชนผ่านมาพบเห็นอย่างเงี้ยผมอยากจะให้ท่านปฏิบัติแบบตรงไปตรงมาเสมอต้นเสมอปลายแบบนี้ตลอดไปนะท่านนะ
ได้ครับได้ครับได้ครับ
คือมันจะเป็นสิ่งที่ดีแล้วก็ มันจะไม่ได้ประชาชนจะได้ไม่รับผลกระทบ
ใช่
ของผู้ที่ใช้รถใช้ทางอันไหนที่ว่ากล่าวตักเตือนได้นี่ท่านบอกว่าท่านว่ากล่าวตักเตือน
อืม
ถือว่าเป็นสิ่งที่ดี ผมเพิ่งได้ยินตำรวจ ครั้งแรก <laughs> คือท่านสมบัติแววศรีนี่แหละที่บอกว่า
ได้ได้
ความผิดเล็กๆน้อยๆส่วนมากท่านจะไม่เน้นเรื่องใบสั่งแล้วก็จะไม่เน้นเรื่องค่าปรับ
ใช่ครับ
ไม่เน้นเรื่องทำยอดใบสั่งเป็นสิ่งที่ดีครับท่านโอเคขอบคุณครับท่านที่ให้ข้อมูลนะอ่า
เน้นให้ประชาชนปลอดภัยเห็นไหม
อ่าเห็นไหมเลื่อนเลื่อนเลื่อนนะนี่นี่นี่มอเตอร์ไซค์
เห็นไหม ครับไปครับไปรับใส่ทุกคนเลย
<laughs> เห็นไหม เออดีดีครับนี่
ทุกประสงค์กันโอเคครับ
อืมสุดยอดท่านยังไงขอให้ท่านปฏิบัติแบบนี้ตรงไปตรงมาตลอดไปนะท่านนะ
ได้ ครับผมครับ
เป็นที่รักของพ่อพี่น้องประชาชนนะ
ครับผม
โอเคครับขอบคุณครับท่านครับเดี๋ยวผมก็เดินทางต่อ ก็ตามที่ท่านสมบัติแววศรีนะท่านผู้กองให้ข้อมูลนะครับท่านบอกว่า ส่วนมากสิ่งไหนที่ว่าข่าวตักเตือนให้ท่านท่านจะไม่เน้นเรื่องใบสั่งเน้นเรื่องค่าปรับอันนี้ก็ให้พี่น้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังฮะ รับชมนะก็ขอให้คอมเมนต์ด้วยความสุภาพนะแต่ถ้าเราเจอตำรวจ พูดจาดีเป็นมิตรกับประชาชนเราก็ต้องชื่นชมนะแล้วก็นำเสนอ แบบตรงไปตรงมานะครับถ้าว่าผิดก็คือผิดถูกก็คือถูกนะ ก็ตามที่ท่านให้ข้อมูลนะครับเนี่ยเป็นสภ.เขื่องในนะครับ เป็นถนนสายสองสี่ที่จะมุ่งหน้าเข้า จังหวัดยโสธรนะฮะท่านสมบัติแววศรีท่านผู้กองนี่เป็นหัวหน้าด่านวันนี้นะ ก็ป้ายก็อยู่ประมาณนี้นะฮะกล้อง แต่อยากจะตำหนิเรื่องกล้องนิดนึงเนี่ยกล้องเดี๋ยวนะขอ ถามเรื่องกล้องท่านนิดนึงนะขออนุญาตถามเรื่องกล้องนิดนึงครับท่าน แล้วแล้วกล้องตรงนี้ทำไมไม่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 แยกมาตรงนี้บ้างท่าน
กล้องมีกล้องทุกคนครับกล้องติดตัว
ก่อนเข้าหน้าด่าน ไม่ไม่ใช่ไอ้ตรง ซี ซี ที วี ตั้งอยู่ตรงกลางท่าน
อ๋อมัน มันส่องไปทางขาเข้าขาออกครับเห็นไหม
อ๋อมันมันเห็นรถไหมท่านตรงนี้
ใช่ใช่เห็นเห็น
อ๋อเห็นรถเห็นทุกมุมเนาะ
ใช่ครับ
เอ่อผู้ผู้ปฏิบัติหน้าที่นี่มีกล้องทุกคนเนาะ
ทุกอย่างถูกต้อง ใช่ครับใช่
ทุกนายเนาะของท่านนี่เนาะ ถูกต้องตามระเบียบเนาะก็ก็ประมาณนี้เนาะ
ใช่ครับ มีป้ายชื่อ
อืมครับครับป้ายชื่อผู้ควบคุมด่านชัดเจนแล้วก็มี คิว อาร์ code สแกน
ใช่ครับ
อะไรเนี่ย
ความพอใจ
อืมแล้วก็มีชื่อท่านอยู่ที่ป้ายเรียบร้อย โอเคครับก็ตามนี้ครับคุณผู้ชมนะ ก็โอ้แดดฮ้อนมาแล้วพี่ฮ้อนวะฮ้อนวะ <laughs> ถ้าทำดีเราก็ชื่นชมเนาะแต่ถ้า ไปเจอตรงไหนที่ว่าไม่ถูกไม่ต้องเราก็ว่ากันไปนะฮะ แต่ก็ก็เอาดูเอาครับพี่น้องก็กลวยก็มีอยู่ประมาณนี้ ท่านบอกว่าตั้ง สิบโมงถึงสิบเอ็ดโมง เป็นสภ.เขื่องในนะ ส่วนมากเขาบอกว่าจะเน้นเรื่องว่ากล่าวตักเตือนอย่างมอเตอร์ไซค์ไม่สวมใส่หมวกกันน็อก ท่านก็ไม่จับนะเตือนก่อนเพราะว่าเป็น คนในเขตในพื้นที่บางทีก็ไม่ได้เจตนานะ ก็ว่ากันไปนะครับก็ตามนี้นะ เป็นสภ.เขื่องในนะครับที่จะมุ่งหน้า ไปทางจังหวัดยโสธร อ่ะเดี๋ยวถ้าไปข้างหน้าเจอด่านตรงไหนก็จะ ลงนำเสนอให้คุณผู้ชมได้รับทราบต่อไปได้รับชมต่อไป อ่ะเดินทางต่อลูกพี่ครับ <laughs> ไปแล้ว เนี่ย ก็จะมีอยู่ประมาณนี้สภ.เขื่องในนะ ดูว่าคันนี้จะเตือนไหม เนี่ย อ๋อนี่เตือนเห็นไหม คันนี้เตือน โอ้แดดร้อนมาก ก็บอกเลิกประมาณสิบเอ็ดโมงตั้งทุกวันนะ คำสั่งตั้งทุกวันมันใช่เหรออันนี้เป็นคำถามเหมือนกันนะ ว่าขออนุญาตตั้งทุกวันทุกวัน อันนั้นก็น่าจะว่ากล่าวตักเตือนมั้งคันนั้นเดี๋ยวดูก่อนว่า เราจะดูว่าเขาจะเตือนอย่างที่ท่านผู้กองให้ข้อมูลไหมนะนะ ไม่ใส่หมวกกันน็อกเนี่ย มีน้องคนนี้เขาซ้อนมา น่าจะกับคุณแม่นะเนี่ย ไม่รู้ว่ามีใบขับขี่หรือเปล่าดูก่อนดูสักพักนึงเนี่ยอยู่ด้านหน้าเนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์มาเมื่อสักครู่ไม่มีหมวกกันน็อกนะฮะ ดูว่าเขาจะเตือนไหมเขาจะทำยังไง เดี๋ยวดูสักพักนึงนะดูก่อน ว่าจะจริงอย่างที่ท่านผู้กองทำให้สัมภาษณ์ไหมให้ข้อมูลไหม เนี่ยฮะ จริงๆคนในพื้นที่เนี่ย คนนี้น่าจะเป็นคนในพื้นที่นะครับคุณผู้ชม โอ้แดดร้อนมากเลย ถือใบสั่งคนละใบ มีกล้องคนนี้ก็มีคนนู้นก็มี มีกล้องบอดี้แคมทุกนายนะมีมีทุกนาย นี่ครับมาอีกแล้วเดี๋ยวดูสักพักหนึ่งเดี๋ยวเราค่อยไปต่อว่าเขาจะเตือนไหมอย่างที่เขาพูดไหมนะ นี่รถบรรทุกหญ้านี่รถพ่วง นี่ไปตัดหญ้ามาให้วัว เนี่ยอย่างเงี้ยมันมันต้องอารมณ์มารวยให้กันแบบนี้นะในสภาวะเศรษฐกิจแบบนี้ก็ฝากนะครับรัฐบาลชุดใหม่นะครับ ต้อง ปฏิรูปเห็นบอกว่าจะเข้ามาปฏิรูปตำรวจ จะปฏิรูปเป็นยังไงพรรคที่มี เสียงคะแนนข้างมาก ที่เขาอาสาที่จะเข้ามา ปฏิรูปตำรวจจะมาแก้ไขปัญหาให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชน ก็ยังถูกขัดขวางกันอยู่นะก็สมัยหน้าครับพี่น้อง เลือกให้ถล่มทลายนะ รัฐบาลเอาให้มันเป็นของประชาชนจริงๆนะครับเพื่อมาแก้ไขปัญหา ไม่ว่าจะปัญหาเรื่องปากท้องปัญหาความเป็นอยู่ ปัญหาการบังคับใช้กฎหมายก็ดีนะฮะ ของผู้มีอำนาจนะ สิ่งไหนที่พี่น้องได้รับผลกระทบ ก็เก็บข้อมูลรวบรวมไว้นะครับ ก็ให้นำเสนอแล้วก็ร้องเรียนไปถ้าหากว่ามีรัฐบาลเป็นของพ่อแม่พี่น้องประชาชนจริงๆนะครับ ให้แก้ปัญหาอยากจะได้แบบไหนอย่างไรนะ รัฐบาลที่มาจากเสียง มาจากการเลือกตั้งพนมเรียกกันแล้ว การเลือกตั้งต้องฟังเสียงพี่น้องประชาชนนะครับ ตอนนี้ยังไม่มีรัฐบาลนะ ยังเลือกนายกเลือกผู้นำประเทศยังไม่ได้นะฮะ อันนี้อันนี้ว่ากล่าวตักเตือนนี่ฮะ นี่ครับเนี่ยถึงถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะถ้าว่าเตือนนะอย่างเงี้ยดีนะ แต่ก็ไม่รู้นะแต่ถ้าผมไม่อยู่ตรงนี้อาจจะ เขียนใบสั่งก็ได้หรืออันนี้เราก็ไม่แน่ใจนี่คันนี้โดนเรียก นะไม่รู้ว่าโดนข้อหาอะไร ป้ายอุบลนะฮะ อ๋อนี่ให้ไปเลยไม่เรียกครับไม่เรียก เนี่ยผม อ่านี่เรียกไม่รู้จะถามดูใบขับขี่นะ นี่รถบรรทุกน้ำมันนะ กลวยก็มีอยู่แค่นี้ครับพี่น้อง ถูกต้องตามระเบียบหรือไม่นะคำสั่งหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรป้ายการตั้งวงกลวย ระเบียบแนวการปฏิบัติ แต่ผมมองดูแล้วกล้องบอดี้แคมนี่มีทุกนายนะ เนี่ยเรียกรถหยุดจอดจริงๆตามหลักแล้วเนี่ยตามกฎหมายแล้วเนี่ย ไม่มีกฎหมายมาตราไหนนะครับที่อนุญาตให้เจ้าที่ตำรวจเนี่ยออกมาตั้งวางสิ่งของกีดขวางทางเดินรถเนี่ยคำว่ากวดขันวินัยจราจร กวดขันวินัยจราจรกวดก็คือปัดกวาดขันก็คือขันขันให้แน่น วินัยก็คือวินัย จราจรจราจรคำว่าจราจรก็ต้องรถมันต้องโฟมันต้องไม่ติดขัดมันต้องไม่มีอะไรมาขวางกั้นมากีดขวางทางในการใช้ทางนะ ไม่มีนะครับไม่มีกฎไหนที่กฎหมายข้อไหนที่ที่อนุญาตมาตราไหนที่อนุญาตให้นะ โดยเฉพาะ พรบทางหลวงนะฮะมาตราสามแปด สามเก้า หรือว่าพรบจราจรทางบก ปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสองนะ ผมก็ศึกษาดูเหมือนกันนะครับพี่น้องครับว่า ยังยังหาไม่เจอถ้าในหาเจอต้องบอกผมหน่อยนะครับว่า กฎหมายมาตราไหนที่ อนุญาตให้เจ้าที่ตำรวจ จราจรออกมาตั้งวางสิ่งของกีดขวางทางเดินรถเนี่ยเพื่อจ้องมองหาเพื่อเรียกรถให้หยุดจอด มองหาความผิด ของรถแต่ละคันเนี่ย มีไหม มีกฎหมายมาตราไหนที่อนุญาตให้ทำแบบนี้ คำว่าตำรวจจราจรเนี่ยนิยามคำว่าตำรวจจราจรเนี่ยมันต้องอำนวยความสะดวกการจราจรนะ ต้องให้จราจรโฟไม่ใช่เอาสิ่งของมาตั้งวางแล้วก็ ชะลอเพื่อจ้องมองหาความผิดของรถแต่ละคัน แต่ท่านผู้กองท่านนี้ท่านบอกว่าสิ่งไหนที่มันไม่หนักหนาสาหัสท่านบอกว่าให้ว่ากล่าวตักเตือนก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะเนี่ย เนี่ยไม่สวมใส่หมวกกันน็อกอันนี้ก็ เตือนก่อน นะ ก็ตามที่ท่านให้ข้อมูลแหละครับนะโอ้อากาศร้อนมากครับคุณผู้ชม เดี๋ยวผมต้องไปต่อนะครับ เดี๋ยวถ้ามีอะไรข้างหน้าเจอดงเจอด่านอะไรก็ เดี๋ยวลงดูต่อไปนะ โอ้แดดร้อนมาก เดี๋ยว ถามพี่คนนี้โดน ป้าเพิ่นเรียกยังอ่ะ
อ๋อใบขับขี่ผมหมดอายุ
ไป
ขอใบสั่งนี่ล่ะ
บ่อ๋อแบบกี้เมื่ออายุ
เออมันสิไปไกลนะเพราะได้เบิกผม
อ๋อเมื่อเมื่ออายุก็ต้องออกไปสร้างละ
เออเพราะได้เบิกทาง
เออ อ๋อครับครับ
ใบสั่งนั่นล่ะผมออกผม
พ่อครบปีได้ยังอ่ะ
ปีนึงอะล่ะสองปีล่ะ
ไม่สองปีต้องสอบไม่ดิ
สอบไม่อยู่ สอบอะไรยังเถื่อ
เอา เอาต้องใส่ก็ไม่ใช่ว่าหน่อยเพิ่นใจดีได้เพิ่นออกไปสร้างให้ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีเอา
แม่น ไปส่งรถนะครับไปส่งรถ
ก็ อ๋อไปส่งรถบ่
เบิกทางให้ได้ว่าหรอก
อ๋อเออเพิ่นเพิ่นดีอยู่ดอกเพิ่นเพิ่นซอยอยู่เมื่อกี้สัมผัสเพิ่นผู้กองหัวหน้าด้านแล้ว
ครับขอเบิกทางให้ได้ว่ามาดอก
เพิ่น สิ่งไหนเพิ่นว่าลมบ่รวยได้เพิ่นก็ว่าเพิ่นเตือนให้ว่าซั่นว่าแต่
เข้าใจได้รถของกฎหมายอยู่
เออแต่ว่าบ่รู้ว่าเบื้องหลังการได้ทำเพิ่นสิเฮ็ดตรงไปตรงมาคือจังเพิ่นให้สัมภาษณ์บ่แค่นั้นล่ะเออ
ครับ
เมื่อสักครู่ไม่มีใบขับขี่ก็ออกใบสั่งให้ ก็กฎหมายใหม่ก็ประมาณนี้ครับอันนี้ก็จะเป็นคนทำมาหากินนะครับพ่อค้าแม่ขายบรรทุกของเก่าไปขาย อันนี้ก็ ไม่รู้ว่าโดนข้อหาอะไรนะ แต่ก็ดีครับไม่มีไม่มีการปรับที่นี่แล้วก็มีการว่ากล่าวตักเตือนแล้วก็ออกใบสั่ง จะไปเสียค่าปรับตรงไหนก็ได้นะกฎหมายใหม่นะครับ ไปจ่ายตรงไหนก็ได้ตู้บุญเติมตามธนาคารตามที่เขาระบุ ในในในใบสั่งนะครับ ในข้อกฎหมายกฎหมายกฎหมายใหม่อ่ะ เสียตรงไหนก็ได้ไม่จำเป็นต้องเสียที่นี่ แต่มองหาไม่มีโต๊ะตั้งตั้งข้างทางเหมือนสภ.เมืองอุบลนะสภ.เมืองอุบลนี่โอ้พี่น้องประชาชนร้องเรียนมาเยอะเลยตั้งทุกวัน เปลี่ยนไปเรื่อยนะ ตั้งทุกวันไม่เว้นวันหยุดราชการนะครับนี่พี่น้องประชาชนก็แจ้งมานะ อุปกรณ์ร้อนมากเลย เออร้อนเกินไปแล้วอ่ะคงจะยุติการไลฟ์สดไว้เพียงแค่นี้ผมก็จะเดินทางต่อ ขอบคุณพี่น้องทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชม ไปต่อเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณครับสวัสดีครับ